รถน้องมาร์ค หันไปดูรถพี่แมน
ทำให้ได้
โอ้ ล้างเช้า ล้างเย็น รักเขา พี่แมนล้างรถจ้า ฝากล้างด้วย พี่แมนเอ้ย ล้างให้น้องมาร์คด้วย
เผยไตอะไรง่ายๆหรอกนะคะ
ก็ไปมาหลายรายการอยู่นะ
ซึ่งก็จริง แต่ว่าการโผล่ในรายการนี้ไง
ก็จะได้มาคุยกันใช่ตอน research เนี่ยสมมติเรา research สัก1 ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอ่ะเป็นเรื่องของเธอ
ว้าย
feel แฉ
feel แฉ มันโตมาจากที่เดียวกัน ไอ้พวกโตมาริมคลองมันเป็น feel ไหนเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยวันนี้จ้า
มันจะเป็นเกียรติเลยเดี๋ยวเราเจอกันวันนี้นะให้เกียรติต้องมี
มาดูของน้องมาร์ค
คนนี้
เอ้ย ล้างให้น้องมาร์คด้วยครับพี่แมนเอ๋ย
LGBT รุ่นใหญ่ไฟกระพริบแห่งยุค วิกเฉลิม
<laughs> มาล้างให้น้องด้วย